รีวิวเขาช่องลมหน้าฝนนะคะ
ใครจะไปคิดว่าจะมีสถานที่แบบนี้อยู่ใกล้กรุงเทพ
สวยมาก ของจริงคือแบบ ไม่มีเลนส์อะไรดีเท่ากับเลนส์ตาเราเองแล้วอะค่ะ เดินชมเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ลื่นไปหนึ่งตุบค่ะ
เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ จุ๋มก็อยู่ที่เขาช่องลมนครนายกนะคะ วันนี้จุ๋มจะพาทุกคนมาเที่ยวนครนายกแบบ one day trip แบบไม่มีรถส่วนตัวนะคะ การเดินทางมาของจุ๋มก็คือจุ๋มนั่งรถตู้จากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ มาลงที่ มหาวิทยาลัยสวนดุสิต100 บาทนะคะ หลังจากนั้นจุ๋มก็ไปเช่ารถมอเตอร์ไซค์ที่ร้านลุงอ้วนนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งรายละเอียดไว้ข้างล่างตรงนี้นะคะ ค่ารถนะคะ 250 บาท 1 วันนะคะ ไม่มีมัดจำนะคะ แค่ทิ้งบัตรประชาชนเสร็จแล้วจุ๋มก็ขับมาที่นี่ประมาณ 20 นาที มาที่เขื่อนขุนด่านปราการชลนะคะ ตอนนี้ถึงแล้วนะคะ ฝนตกนิดหน่อย แต่ว่ามันดีตรงที่มันมีหมอกด้วย ตอนนี้จุ๋มกำลังจะไป จอยเรือหางยาว ที่ดูมาน่าจะคนละ 200 บาทนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วเรือกันค่ะ ตอนนี้นะคะก็เรากำลังจะไปลงเรือกันนะคะ เรือจอยทั้งหมด 15 คนคนละน่าจะ 200 บาทนะ เรือของจุ๋มคือเบอร์ 3 นะคะ สวยมาก เพราะว่าฝนมันเพิ่งหยุดตกมันก็เลยมีหมอกแบบนี้
บันไดที่ทุกคนเห็นนี้นะคะ มีประมาณ 270 กว่าขั้นนะคะ ตอนลงไม่เท่าไหร่ค่ะทุกคน ตอนขึ้นนี่สิ โอ้โฮ เราต้องลงไปขึ้นเรือตรงนั้นค่ะ
ดูจากสภาพรองเท้าแต่ละคนแล้ว
ใครจะไปคิดว่าจะมีสถานที่แบบนี้อยู่ใกล้กรุงเทพ ห่างจากกรุงเทพแค่ 2 ชั่วโมง ถ้าใครมีรถประจำตัวจุ๋มก็แนะนำให้ขับมาเที่ยวดูนะคะ เขาช่องลมนครนายก รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่ๆเลย มันสวยมากทุกคน ของจริงมันสวยกว่าที่ทุกคนรีวิวอีกนะคะ แล้วระหว่างทางที่นั่งเรือเข้าไปก็คือ เขียวแบบนี้เลยค่ะ แบบละสายตาไม่ได้เลยนะคะ ใช้เวลานั่งเรือไปประมาณ 10 นาทีกว่าๆ วันที่จุ๋มไปเนี่ยฝนตกปรอยๆก็ทำให้มีหมอกแบบนี้สวยงามมาก แล้วเราก็มาถึงที่แรกเราแล้ว เรียกว่าต้นน้ำค่ะ
ถึงแล้วนะคะ ตอนนี้เรามีเวลาอยู่ที่นี่ประมาณ 40 นาทีนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ เที่ยงกว่าๆก็เดี๋ยวมาขึ้นเรือประมาณบ่ายโมง สวยมาก มันเขียวมาก จะพาทุกคนไปดูรอบๆว่าเป็นยังไงนะคะ เนื่องจากว่าเมื่อกี้ฝนเพิ่งหยุดตกทางก็จะแฉะๆแบบนี้ ดีนะใส่คีนมา สวยมากทุกคน สมแล้วที่ได้ชื่อว่ากรีนแลนด์ <laughs> มันกรีนจริงๆนะ มันเขียวแบบทุกที่เลย เดี๋ยวพาไปดูน้ำ ได้ยินเสียงน้ำ แล้วฝนก็ตกอีกรอบหนึ่งนะคะ จริงๆจุ๋มเป็นคนไม่ชอบหน้าฝนนะ แต่ว่ารู้สึกว่ามารอบนี้มันก็ดีหน้าฝนก็ดี มันทำให้เราเห็นหมอก มันทางมันจะลื่นๆนะคะทุกคน <laughs> ว้าว
ทุกคนรู้ไหม เมื่อก่อนเราเป็นคนที่ไม่ชอบหน้าฝนมากๆเลย เพราะคิดว่าเที่ยวก็ไม่ได้ ออกไปก็เปียก ไหนจะเป็นหวัดอีก แต่พอได้ลองออกไปผจญภัยในหน้าฝนแบบนี้บ้าง กลับได้ความรู้สึกดีๆกลับมา การเที่ยวหน้าฝนทำให้เราได้เห็นสิ่งที่ฤดูกาลอื่นไม่มี อากาศสดชื่น เย็นสบาย ความเขียวขจีของผืนป่า ความชุ่มชื้นของผืนดิน และกลิ่นดินที่โดนฝน รวมถึงทะเลหมอกสีขาวฟุ้งที่ลอยตัวอยู่บนภูเขา เริ่มจะหลงรักการเดินทางในหน้าฝนซะแล้วสิ
พอแล้ว ฝนตกทุกคน แต่ว่าชุดจุ๋มพร้อมมากเลยนะ รองเท้าก็พร้อมแล้วนะ แต่ว่ากล้องไม่พร้อมเพราะว่าต้องเก็บกล้องก่อนนะคะ ตอนนี้กล้องเปียกหมดแล้ว ฝนตก อันนี้นะคะก็จะเป็นต้นไม้ที่ทุกคนชอบมาถ่ายรูปมาเช็คอินที่เขาช่องลม คลาสสิก ฮัลโหล ตอนนี้นะคะจุ๋มก็เดินมาถึงสุดของที่แรกแล้วนะคะ มันก็จะสุดทางมันก็จะเป็นน้ำตกอย่างนี้ <laughs> ใครมาที่นี่ต้องกล้ามเนื้อขาแข็งแรงนะคะ เพราะว่าต้องปีนต้องป่ายแล้วก็มันลื่นมากกล้ามเนื้อแขนก็ต้องแข็งแรงเพราะว่าต้องยึดต้องจับกิ่งไม้ไว้นะคะ แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวจุ๋มจะลองลงไปแช่น้ำนิดนึงตรงนี้ ฝนตกแต่ว่าน้ำก็สวยแล้วก็มีหมอกหน่อยๆ เรามันผู้หญิงสายลุย พับขาแป๊บ ดูดิเปื้อนหมดเลย น้ำเย็นมาก น้ำเย็นมาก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  โหน้ำเย็น รีวิวเขาช่องลมหน้าฝนนะคะ <laughs> มันก็จะแฉะๆแบบนี้ ชุ่มฉ่ำค่ะ ชุ่มฉ่ำ สวยมาก ของจริงคือแบบ ไม่มีเลนส์อะไรดีเท่ากับเลนส์ตาเราเองแล้วอะค่ะ เลนส์กล้องคนอื่นก็ดีไม่เท่ากับเลนส์ตาของเราเองแล้ว มันสวยมาก ตอนนี้กำลังจะเดินทางกลับไปที่เรือนะคะ เพื่อจะไปที่ที่สอง ขอเช็ดกล้องแป๊บ <laughs> ฝน สดชื่น ทุกคนจุ่มเตรียมชุดมาเหมือนจุ่มดูว่าฝนจะตก อยู่ที่กรุงเทพไม่ตกนะคะ แต่ว่าพอนั่งรถมานครนายกตก ก็เลยเอาเสื้อมา2ตัว เอาชุดมา one day trip นะ แต่ว่าจุ่มเป็นคนที่ชอบเอาชุด มาเปลี่ยนไว้เผื่อมันอุบัติเหตุอะไรอย่างงี้ ก็ได้ใช้จริงๆ มีคนชมว่าชุดสวยอะ ชุดแบบเหมาะกับธรรมชาติมาก <laughs> ขอบคุณนะคะ ถึงเขาช่องลมแล้วนะคะ ที่เราไปเมื่อกี้เขาเรียกว่าต้นน้ำนะคะ ที่มีน้ำไหลเยอะๆ ขอเช็ดกล้องแป๊บนึง <laughs> โทษทีนะคะ เพราะว่าพอดีว่าฝนมันตก อันนี้คือเขาช่องลม เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในว่ามันเป็นยังไงบ้าง เราจะลงไปยังไงดี <laughs> สไลด์ลงไปเหรอ <laughs> นี่จุ๋มก็อยู่ที่เขาช่องลมนครนายกค่ะ ถึงแล้วนะคะ สวยมากแล้วก็น้ำเย็นมาก ตอนนี้จุ๋มลงมาข้างล่างตรงลำธารนะคะ ขอล้างขาแป๊บนึง โอ้ยน้ำเย็น ตอนนี้นะคะ จุ๋มก็มาถึงที่เขาช่องลมแล้วก็เดินชมเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ลื่นไปหนึ่งตุบค่ะ <laughs> แต่ว่าจุ๋มมีชุดสำรองมานะคะ เดี๋ยวก็จะไปเปลี่ยนชุดนะคะ แล้วก็เดินทางไปที่น้ำตกสาริกาต่อนะ
หลังจากกลับมาถึงสันเขื่อนนะคะ ก็มีพี่ช่างภาพมาขอถ่ายรูปค่ะ ในเมื่อเรามาคนเดียวแล้วไม่มีรูปลงโซเชียลใช่ไหมคะ เราก็ยินดีที่จะเป็นแบบให้พี่เขาเลยค่ะ
หนูทำอย่างนี้นะ แล้วหนู ขึ้นขาแล้วก็หนูก็ถ่ายรูปเนี้ย
ได้ค่ะได้
โอเค
และนี่ก็คือรูปภาพที่ได้ค่ะ หลังจากได้รูปสวยๆแล้วก็มาทำความรู้จักกับพี่ช่างภาพคนนี้กันหน่อยค่ะ
พี่ชื่อตี
พี่ตีนะคะมาจากกรุงเทพเหรอคะ
เออ ใช่แล้วหนูว่ามันไหนอะ
หนูก็มาจากกรุงเทพค่ะ
เหรอ
หนูมาถึงนครนายกแล้วก็เช่ามอไซค์ขับมานี่
มายังไงนครนายก
หนูนั่งรถตู้มาลงนครนายกแล้วก็เช่ามอไซค์ขับมาที่นี่
เจอกัน
อันนี้พี่ก็มารถตู้เหรอคะ
บ่ายเที่ยวแล้ว
อ้าว <laughs> โอเค
หลังจากที่คุยกับพี่ตีได้สักพักนะคะ พี่ก็แนะนำให้จุ๋มนำรถเช่าไปคืนนะคะ แล้วก็ขึ้นรถไปกับพี่เขาเพื่อไปที่น้ำตกสาริกาไปเที่ยวด้วยกันต่อนะคะ และระหว่างทางที่จุ๋มนำรถมอเตอร์ไซค์ไปคืนก็เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยค่ะ
Oh no.
จุ๋มยังปลอดภัยดีค่ะทุกคน เมื่อกี้แค่รถล้มนิดหน่อยนะคะ ก่อนจะไปคืนมอไซค์ก็เช็ครถแล้ว แล้วก็ไปเติมน้ำมันหมด 30 บาทนะคะ หลังจากนั้นก็ขึ้นรถไปกับพี่ตีค่ะ
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ จุ๋มก็อยู่ที่น้ำตกสาริกานะคะ เปลี่ยนแผนนิดหน่อยจุ๋มต้องเอามอเตอร์ไซค์ไปคืนเพราะว่าเจอเพื่อนใหม่ที่นี่ชื่อว่าพี่ตีนะคะ เป็นช่างภาพพี่ตีมาขอจุ๋มถ่ายรูปก็เลย แพลนมาเที่ยวที่นี่ด้วยกันนะคะ เมื่อกี้ไปทานอาหารที่ร้านชมจันทร์มาทานไก่ย่างเขาสวนกวางนะคะ แล้วก็ ไปคืนรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็ติดรถกับพี่ตีมาที่น้ำตกสาริกานะคะ อ๋อมีอีกหนึ่งเรื่องนะคะ เมื่อตอนขากลับตอนที่จุ๋มขับรถเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยนะคะทำให้ หน้าจอกล้องตอนเนี้ยเลนมันแตกหมดเลย เลนพังหมดเลยเดี๋ยวจะขึ้นให้ดูว่าเลนมันแตกเป็นยังไง แล้วก็ได้รับแผลนิดหน่อยตรงนี้ แล้วก็ตรงขานะคะ แต่ว่าแผลแค่นี้ทำอะไรเราไม่ได้ค่ะ แผลแค่ถลอกๆนะคะ ไม่ได้เจ็บอะไรมากค่ะ แล้วก็ โอเค อุบัติเหตุก็คือรถล้มนิดนึงเพราะว่าถนนมันลื่นค่ะทุกคนล้มแต่มันไม่ได้ล้มมากนะคะ มันแบบล้มไปข้างนี้ ขาก็เลยลงไปก่อน ก็ขาก็ถลอกเพราะว่ามันถูกับถนน <laughs> แขนตรงนี้ก็ลง จุ๋มก็ไม่ได้ทำอะไรตอนมันล้มก็นอนเลย แล้วก็ลุกขึ้นมายกรถปกติค่ะ แล้วก็เอาไปคืนสภาพรถก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะคะ มันแค่ล้มมันไม่ได้ชนหรือว่าอะไรนะคะ ก็ประสบการณ์ <laughs> ก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ในการขับรถมาเที่ยวแล้วก็ล้มแล้ว <laughs> เพราะว่าถนนมันลื่น ทุกคนต้องขับช้าๆเบาๆนะคะ จุ๋มอาจจะเพราะว่าจุ๋มขับเร็ว แล้วพอเบรกมันก็เลยล้มนะคะ แต่ว่าปลอดภัยดีค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเกือบ5 โมงแล้วอยู่ที่น้ำตกรอพี่ตีสั่งกาแฟนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดู น้ำตกสาริกามีทั้งหมด5ชั้นนะ แต่ว่าจุ๋มอาจจะเดินไม่ครบ5ชั้นนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะปิดก่อน อาจจะเป็นชั้น1ชั้น2จะมาดูเฉยว่ามันเป็นยังไง โอเคค่ะ ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้เราจะเดินทางกลับใช่ไหมคะ
ใช่
โอเคค่ะ ตอนนี้เราออกจากน้ำตกสาริกานะคะ เพราะว่าเรามาเลทก็เขาปิดแล้ว แต่ว่าก็ได้มีรูปสวยๆมาฝากทุกคน แล้วก็ตอนนี้พี่ตีนะคะ จะพาเรากลับกรุงเทพแล้ว ว่าพี่ตีขับมาประมาณกี่ชั่วโมงคะเมื่อเช้า
ชั่วโมง ครึ่งครับ
จริงเหรอขับเร็วจัง ที่ร้านบะหมี่โหน่งนะคะ แวะนิดนึงเย็นๆหาอะไรกินก่อน มันโถ
เอากี่ลูกดีคะ
สอง มีมันโถกับสลัด
ค่ะ 120
ลดหน่อยได้ไหมคะ130ใช่ไหม
เราจะมาซื้อไอติมต่อ ไอติมโคน49 บาท
ใช่ค่ะ
บวกฟรีท็อปปิ้งใช่ไหม
มีท็อปปิ้งสองอย่าง
เอา two-tone ค่ะ
ค่ะ
ได้แล้วค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร อันนี้จุ่มเลือกเป็นแบบ two-tone นะคะ จะมีช็อกโกแลตกับวานิลา แล้วก็ใส่ท็อปปิ้งเป็นมัช โคลามัชแล้วก็ขนม อันนี้ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรตอนเด็กๆชอบกินมาก อุ้ยที่ร้านนี้เขามีหลายอย่างนะ ไม่ได้มีแค่บะหมี่นะคะ มีหลายอย่างเลยอาหารมีเยอะมาก แต่ว่ายังอิ่มจากไก่ย่างอยู่ ก็เลยมาเอาของหวานมาซื้อมันโถแล้วก็ไอติม เติมพลังก่อนกลับกรุงเทพนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ จุ๋มก็เดินทางถึงที่พักอย่างปลอดภัยเรียบร้อยแล้ว โดยที่มีพี่ตีนะคะ มาส่งจุ๋มที่หน้าคอนโดเลย แล้วก็ทริปนี้เดี๋ยวค่าใช้จ่ายจะรวมไว้ให้ตรงนี้นะคะ
ค่าเข้าน้ำตกจุ๋มเข้าฟรีนะคะ เพราะว่าไปตอน5 โมงแล้วเขาปิดแล้วก็เลยขอเจ้าหน้าที่เข้าไปเดินนิดหน่อยเขาก็เลยให้เข้าฟรีนะคะ โอเค ค่าใช้จ่ายรวมให้ตรงนี้เลยค่ะสำหรับ Nakornnayok One day trip หากใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ ขอตัวไปนอนก่อนนะคะตอนนี้ บ๊ายบาย